นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เมื่อพระองค์
อะระหะโต
ป รมาพุท
สัมมา
ธ วิสุท
สัม
ธศาสดา
พุทธัสสะ
ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพ
มาคิดฮอดสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้ใน ปุญญวิปากสูตร ว่าเมื่อถูก เมื่อโลกนี่ถึงความพินาศถูกไฟไหม้ แล้ว เราต้องอาศัยบุญ ถ้าหากยังบ่ถึงการบรรลุเป็นพระอรหันต์ดับขันธปรินิพพาน ลองไปเบิ่งพระสูตรกันเนาะ สิเอาพระสูตรมาอ่านให้ฟัง ในข้อความที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้จากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม อ่า ว่าด้วยปุญญวิปากสูตร จากข้อความ ห้าสิบเก้า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย อย่ากลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญนี้ เป็นชื่อของความสุข ดูกระภิกษุทั้งหลาย เฮาย่อมฮู้สัตย์ซึ่งผลบุญ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ที่เฮาเสวยแล้วตลอดกาลนาน อันนี้พระพุทธองค์ทรงกล่าวเรื่องอดีตที่เพิ่นได้เจริญเมตตา ที่ว่าเฮา เจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี เห็นบ่ ขั้นแล้ว เฮาบ่ได้กลับมายังโลกนี้ ตลอดเจ็ด สังวัตตะวิวัตตะกัป ดูกระภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าเมื่อโลกพินาศถูกไฟไหม้ ได้ยินว่าโลกพินาศถูกไฟไหม้ เฮาเข้าถึง พรหมโลกสั้นอภัสรา สั้นอภัสรานี่ก็คือสิฮู้กันแหล้วเนาะ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังว่าสั้น ทำอิฐนี่แม่นสั้น พมปรชชา พมปโลหิตา มหาพรหมา ปริตภา อปมานาภา อันสั้นที่เพิ่นเว้านี่มันอภัสรา คือผ่านสั้น ที่มีรัศมีเปล่งปลั่ง ถ้าจะไปศึกษาเรื่องพรหมโลก เมื่อโลกยังบ่พินาศ ยังบ่ถึงความพินาศ เฮาย่อมเข้าถึงวิมานพรหมอันว่างเปล่า ได้ยินว่าวิมานพรหมนั้น เฮาเป็นพรหม เป็นท้าวมหาพรหม เป็นใหญ่ ไผๆครอบงำบ่ได้ คือบ่มีไผทำร้ายได้ เพราะว่าเพิ่นมีอำนาจสูง มีความเห็นแน่นอน มีอำนาจเต็ม ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่แห่งทวยเทพ สามสิบหก ครั้ง เพิ่นยังได้เป็นเทวดาอีกเด้ บ่แม่นตั้งเป็นแต่พรหม เนี่ย ท้าวสักกะ เป็นทวยเทพ สามสิบหก เทื่อ เป็นเจ้าจักรพรรดิ ตั้งอยู่ในธรรม เป็นพระราชา มีมหาสมุทรสี่เป็นขอบเขต ผู้ชนะสงคราม มีชนบทถึงความสภาพรตั้งมั่น ประกอบด้วยรัตนะเจ็ดประการ รัตนะเจ็ดประการของเฮาคือ จักแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว คหบดีแก้ว ขุนพลแก้ว ที่เจ็ด อันหนึ่ง เฮาเคยมีบุตรหลายกว่าพันคน ล้วนแต่เป็นคนกล้าหาญ ชาญชัย มีลูกก็เป็นลูกดีเนาะ เป็นคนที่มีความสามารถถึงพันคนน่ะ ตอนที่เพิ่นเป็นจักรพรรดิ ย่ำยีข้าศึกคือพวกศัตรูสิมาทำลายประเทศชาติบ้านเมืองเพิ่นบ่ได้ ครอบครองปฐพีมณฑล มีมหาสมุทรเป็นขอบเขต โดยธรรม คือเพิ่นเพิ่นปกครองด้วยธรรม เพิ่นบ่แม่นปกครองด้วยอธรรม อันนี้สำคัญ บ่ต้องใช้อา อา อาญา คือบ่มีฮอดตำรวจคันสิเว้า บ่มีฮอดตำรวจ บ่มีฮอดศาล บ่ต้องใช้ศาสตรา คือบ่ต้องใช้ปืนใช้มีดบังคับ เพิ่นอาศัยธรรมปกครอง เชิญเบิ่งเถิด ผลบุญ กุศลที่บุคคลได้แสวงหาความสุข ดูกระภิกษุทั้งหลาย เฮาเจริญเมตตาจิตแล้วเจ็ดปี อันนี้บุญนี่มันมีหลายประเภทเนาะ มีทานกุศล ศีลกุศล อันนี้เป็นภาวนากุศล คือการเจริญเมตตา การเจริญเมตตานี่ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แต่เอาง่ายๆก็คือให้ฮักคนอื่นคือเฮาฮักเฮาอะนะ เอาใจเขามาใส่ใจเฮา เฮาสิเว้าหยังให้เพิ่น มันสิเดือดร้อนบ่ เฮาสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วเดือดร้อนบ่ ที่สุดจิตของเฮานี่ก็ต้องเจริญเมตตา เพิ่นเจริญเมตตาอยู่เจ็ดปีเท่านั้น คันสิเว้า บ่หลาย สำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่มีอายุอยู่ เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ แต่สำหรับผู้น้อยแล้วก็โชคดี เฮาควรเจริญเมตตา บ่ควรเบียดเบียน อ่า บ่ต้องกลับมาสู่โลกนี้ตลอดเจ็ดสังวัตกัปวิวัตกัป เมื่อโลกถูกพินาศ เฮาเข้าถึงความเป็นพรหมสั้นอภัสราดังที่เอามา ดังที่อ่านมาก่อนหน้านี้เนาะ เมื่อโลกยังบ่ถึงความพินาศ เฮาถึงเข้าถึงวิมานอันว่างเปล่า ในการนั้นเฮาเป็นท้าวมหาพรหมถึงเจ็ดครั้ง ท้าวสักกะจอมเทพเสวยราชในเทวโลก อันนี้ก็อ่านมาแล้ว ก็สิขอยุติ แต่ว่าสิเอาพระสูตรนี้มาลิงก์ไว้ทั้งหลุม เพื่อท่านจะได้เห็นหรืออ่านเอง เพื่อความ อ่า เกิดศรัทธาในการเจริญเมตตา เจริญกุศล ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเฮาเป็นชาวพุทธ เฮาเชื่อพระพุทธองค์ นี่คือคำที่เพิ่นได้แสดงไว้ในบุญ บุญวิปากสูตร อ่ะ ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้เนาะ สิเฮ็ดเป็นคลิปมาให้พวกเฮาได้ฟังกันสำหรับผู้ที่อ่านภาษาไทยบ่ได้ อันนี้เป็นเสียงในฟิล์มละ เสียงเวียงจันทน์ ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ สบายดี
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ขุนมารสหัสสภาหุภาหุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง คาชะเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสรา พุทธประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทร ทนงมา หวังเพื่อผจญ วรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเลืองมาลายสูน